หมูแพง
หมูแพงไก่แพงอยากกินกบสดๆใช่ไหม
ใช่
ราคากระเทียมตอนนี้ดีไหมครับ
กระเทียมตัวนี้ก็ดีขึ้นแล้ว กระเทียมหอมตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะราคาแพงนะจ๊ะหมูแพงหมูแพงจะไปกินแม่งเลยกินกบดีกว่า
เริ่มอ่ะพี่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ละ
อันนี้ประมาณ
อ่ะเหมือนจะ
60 70%
60 70
70%
ใช่
อ่าไหนลองคลุมดิทีนี้
ลุงคือคลุมเสื้อ
ลุงลองคลุมเสื้อสิโอ้โหชัดเจนเลย
ใช่ไหมล่ะ
เป็นยัง
อันสีมาอุ่น
ฮะ
เอื้อยมาหาเอาเองยังเอื้องยังไว้
ยังเกาะ
เอามาหาเอาเอื้องหาเยอะอีกไหม
มีคนมาหาเจ้าคือนายก หาเว้าอะไรเขาสิมาหาข่อยได้ยังไง
โอ้เราเองผีไว้
อุ้ย ผู้ใดเอาไง ห่วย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 
ครับเชิญครับเชิญครับ
เอาคนมาได้ยังไงน่ะ
ไม่ได้นะครับครับเชิญครับลุงครับเชิญครับ
เฮ้ยลุง
นะครับเนี่ยครับลุงเนี่ยลุงบอกจะกินกบเนี่ยครับ
เดี๋ยวครับ ท่านมาไงเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ โอ้ยมากก็บอกว่าบอกก่อนเว้ย
มันเหน็บไปฮะ
ปาดมาเต็มสุดครับโผดเว้ย
นึกอยากจะกินก็มา
อ๋อบอกครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ท่านรู้ได้ไงครับว่าผมเลี้ยงกบกัน
ก็นี่เขาบอกไง
ดูใน YouTube
เขาบอก
เห็นพี่นี่เขาชื่อพี่อะไรนะ
อันนี้
พี่อะไร
ออกงังอะ
อ่ะฟังเองมึงฟังเองลุง
อะไร
นะออกบางอะครับ
ว่าไงนะ
ตองบางอ้า
ทองบางก้า
คุยกับผมดีกว่าไหมครับ
มึง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่แปลให้ฟังหน่อยนะ
เขาชื่อกรบ้านธาตุครับ
อ๋อ
กรบ้านธาตุ
กร
บ้านทาก
พี่กรณ์รู้จักเขาไหมใคร
โอ้ครับผมว่านายกครับ
นายกใช่ไหม
เก่งเก่งเก่ง
นายกชื่ออะไร
อะอิงครับ
โอ้ยเหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ฆ่าแม่งเลย
ใจเย็นพวกกันพวกกัน
กำลังอารมณ์ดีอยู่ทำให้โมโห
คนละคนโอ้ยเจ้านี่
โอ้ยอังพี่ครับครับ
นายกนี่ลุงตัวนี้โอ้ลุง
ครับ
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับลุงครับวันนี้ที่มาเยี่ยมผมทำตัวไม่ถูกเลยครับคือ
ไม่เป็นไรตามสบาย
อย่างนั้นเหรอครับ
ตามสบายเลย
ถ้าลุงมากินกบจริงๆนะครับถ้าจะได้สีสันเลยผมว่าลุงตักเองเลยครับ
เอาแล้วลุงตักกบเลย
โอเคไหมครับลุง
ลองตักดูลุงลองตักดู
เดี๋ยวให้เขาอธิบายการตักหน่อยไหมอธิบายหน่อยสิ
อธิบายหน่อย
อธิบายว่าตักตักต้องตักยังไง
ครับมันมีวัวผู้วัวเมียครับเอาวัวผู้วัวเมียครับ
มีตัวผู้ตัวเมีย
ผมอังกับอิงวัวผู้วัวเมียครับ
เอาตัวเมียแล้วกัน
ตัวเมียครับ
เสียงใครวะ
ใครไม่กัน
ใคร
อันนี้
เอามาหายเหลือผมอยู่นี่ครับลุงพาใครมาเปล่าครับ เอ้า
น้ำหมอปลาไว้ที่
เอ้า
ลืม
เอาลุงตอนนี้ลุงคบอยู่กับหมอปลาเหรอครับ
ก็ไม่ได้คบหรอกมันอาศัยมันป่าผีป่าอะไรได้
ลุงอาศัยปราบผีแล้วเหรอครับตอนนี้โอ้
ในประเทศไทยนี่มันมีผีด้วยเหรอ
มี
คุณลุงมาทางนี้ครับ
ต้องอาศัยให้มันช่วยดูป่าผี
สวัสดีเหลือสวัสดีครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
คนละคน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้หมอ โอ้หมอปลามากับท่านนายก
ก็มาก็คุยกันอยู่
อ๋อคุยกันประจำ
คุยกันประจำเลย
หลังๆก็ได้คุยกันสองคนแล้ว
ตอนหลังนี่หมูแพงก็ให้เดี๋ยวให้นายกแดกผีแล้วตอนนี้
เอางี้
เอาไงพี่
เดี๋ยวไหนๆมาเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวจะตักกบไปให้กินแล้วกัน
ดี
ตักมาเลยตักมาเลย
เอาลุง
ตักมาเลย
ลุงตักลุงตัก
นั่นแหละ
เนี่ยตัวอย่างนะ
เอามานี่ตักขึ้นมา
จับดิ
โอ้
จับดิจับไป
นี่
เขาเป็นอยู่แล้วลุงไม่กลัว
ไอ้เหี้ยลุงกัด
ลุงก็กลัวลุงไม่กลัวกบ
นั่นเอาลุงนั่น
ใครว่ากลัวกบอ่ะ
ลุงไม่กลัวใครกลัวกบ
นู่นหันโอ้
นี่โอ้โหนี่เศรษฐกิจพอเพียงนะ
หมูแพง
หมูแพงไก่แพงปลาแพงกินกบครับนี่โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยสุกก่อนครับท่านครับ
สุกใช่ไหม
ครับเอางี้ดีกว่าวันนี้ท่านอยากกินเมนูอะไร
เดี๋ยวจะผัดกะเพราให้กิน
ผัดกะเพรา
กะเพรากบเหรอ
กะเพรากบ
กะเพรากบใช่ไหมท่านทำเองใช่ไหม
จะทำเองเลย
โอเค
เดี๋ยวท่านทำแล้วใครจะแดกครับท่าน
แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
เพราะน้อย
เดี๋ยวจะผัดกบให้กิน
พี่เหลือครับผมอยากจะคุยกับคนนี้ว่าการเลี้ยงกบเป็นยังไงบ้าง
คุยกับเขา
หมอปลาครับกูว่ามึงคุยกับกูจะรู้เรื่องก่อนนะ
เดี๋ยวแถวบ้านผมเขาเชื่ออย่างหนึ่งถ้าคนพูดไม่ชัดเนี่ยให้กบตบปาก
อ๋อถ้าเกิดว่าพูดไม่ชัดให้ใช้กบ
ใช่ทำเป็นทางโบราณแถวบ้านผมเขาจะใช้กบตบปาก
อ๋อ
มันจะพูดชัด
เลยใช่ไหมครับ
เลย
ไหนลองดู
ลองตบก่อนลอง
ตบปั๊บแล้วร้องเพลงดิครับ
ร้องเพลงอะไรเลย
องค์อะองค์อะ
ร้องยาวๆดิ
เอาร้องยาว
ๆองค์อาอาอาองอาอาองที่
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ชัดเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ผมรู้สึกแย่
กูเอาคางคกมาตีเถอะไปทำเมนูอะไรนะลุง
ผัดกะเพรากบ
ผัดกะเพรากบ
ครับ
ไปเลยครับป้าวันนี้ได้รับเกียรตินะครับคุณลุงมาตำส้มตำให้ผมกินนะครับหลังจากที่ไปจับกบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เหนื่อยไหมครับท่านเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
พูดถึงอะไรเหนื่อยบริหารหรือ
ไม่ใช่ครับเข้ามาครับผมนี่เหนื่อยไหม
บริหารเหนื่อยไหม
มาถามคนที่ปากซอยเจอผู้หญิงคนเดินข้างทางถาม
นี่ เอาแล้ว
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 ถ
ถามว่าไง
น้องบ้านทางเข้าบ้านเหลือเฟือไปทางไหนมัน
น้องเขาตอบไหม
ตอบน่ารักมาก
ตอบว่า
มาโลเพิ่งมาอยู่ได้สอสาวา
อ๋อเจอเด็กคลองสามวา
ประมาณนั้นเลย
เพิ่งมาอยู่ได้ 2-3 วัน
เขามาอยู่ได้ 2-3 วัน
ไม่รู้จักนายกไง
ดีนะไม่ได้คุยกับกรมั่นธาตุก่อนเดี๋ยวให้กรมั่นธาตุย่างกบอยู่ตอนนี้เดี๋ยวสักครู่ย่างกบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลุงตำส้มตำให้ผมกินเอารสชาติลุงเลย
ดูนะดูรสชาตินะครับ
มั่นใจอาจจะให้ลุงตำเป็นไหมลุงเคยตำมาก่อนไหม
ไม่เคย
อ้าว
เดี๋ยวตำส้มตำใส่ใบมะกรูดด้วย
เอามันก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เขาคงจะคัดมาอันไหนที่ไม่น่าสงสัยมึงก็ไม่ต้อง
มึงไม่ใช่ต้องถาม ก่อนอื่นนะก่อนอื่นนะครับนี่กระเทียม
กระเทียมกระเทียม
นะ
อันดับแรกกระเทียม
กระเทียมใส่แค่นี้ก่อน
ราคากระเทียมตอนนี้ดีไหมครับ
กระเทียมตัวนี้ก็ดีขึ้นแล้ว กระเทียมหอมตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะราคาแพงนะจ๊ะ3 โล 100จ้ะ
พอกินได้พอกินได้
หมูอ่ะหมูแพง
แล้วหมูอะครับหมูหมู
หมูแพงหมูแพงจะไปกินมากเลยกินกบดีกว่า
แต่ไอ้ไหนคำขวัญวันเด็กที่ผ่านมาว่าไงนะฝากบอกให้สักหน่อยนะอีกนิดนึงคำขวัญวันเด็กว่าอะไรนะ
คิดกว้างคิดไกลเลี้ยงไก่บ้านละ2 ตัวนะจ๊ะแล้วอย่าไปฆ่ามันก่อนล่ะ
ทำอะไรอ่ะทำไง
ฮะ
ทำไงทำไง
เอาไปกินไข่มันไง
โอ้เดี๋ยวนี้พี่เหลือต้องเลี้ยงไก่นะ
เลี้ยงไก่ไม่กินไข่
ใช่
ต้องเลี้ยงไก่ไปข้างหลังเลย
เลี้ยงไว้เพื่อกินไข่
กินไข่
กินไข่ทุกวันเบื่อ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 เราอยากกินปีกไก่ทอดทำไง
อ้าวไม่ยากเลย
ทำไงลุง
เนี่ยมีดไปตัดปีกไก่มา2 ปีก
เอาที่เหลือ
ที่เหลือก็ผ้าพันแผลแปะไว้เดี๋ยวปีกมันจะงอกขึ้นมาบ้า
หน้าปากคอ
สุดยอดเลย
อันนี้ใส่พริกยังครับ
ใส่พริกไป2 เม็ดละ
แสดงว่าลุงไม่ชอบเผ็ดใช่ไหมครับ
ชอบเผ็ดหน่อย
ชอบเผ็ดตกลงแล้วจะตก
พอทักแล้วค่อยๆรู้อ่ะ
ตัวเองไม่รู้
ปกติเคยตำไหมครับลุง
นี่ครั้งแรกในชีวิต
ตำประจำแหละเช้าๆเขา
ปกติเมียจะตำให้กิน
เห็นเช้าๆตำประจำไหมเหรอำในห้องน้ำ
ต ตำห้องน้ำใช่เฮ้ย
ล้างห้องน้ำล้างห้องน้ำล้างห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำขัด
นี่คือเป็นบรรยากาศที่แบบบ้านๆจริงๆนะเนี่ย
บ้านเลย
ยอดมาก
อันนี้เขาเรียกตำอะไร
ตำครก
ลุงใส่พริกแห้งด้วยสิ
มึงอยากให้กูตำอะไรเนี่ย
ตำส้มตำอะไรมันมีปูไทยใช่ไหม
ก็นี่ก็ตำครกอยู่เนี่ย
รสชาติดีหอม
ไม่เอาไม่เอาพริกแห้งไม่เอา
ไม่ไปยุ่งจะไปยุ่งกับเขาเขาเป็นคนทำ
มึงไม่รู้เรื่องหรอ
คือบางอย่างคือพวกมึงมาด้วยกันก็คุยกันเองได้บ้างนะแต่ว่ากูก็กลัวเถียงนากูบินไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ว่าวันนี้ท่านเข้ามาแล้ววันหน้าเราเอาลูกน้องเข้ามาอะไรอย่างนี้ผมไม่ใช่นะครับ
ไม่
มีหรอกนะ
ท่านต้องดูลูกน้องท่านด้วยนะครับ
วันนี้ที่ลุงเรามาบ้านไอ้เหลือเฟือมาเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
ได้ข่าวที่นี่มีใบเยอะ
ใบกล้วยด่างเหรอครับ
ไม่ใช่อะกระท่อมอย่างเดียวเลยครับ
อันนี้เรามาดูใบ
อันนี้ไม่ใช่กระท่อมอันนี้เป็นเถียงนาครับ
อ๋อเถียงนาเอาไม่ใช่ครับหมายถึงว่ากระท่อมต้นนะเพราะเขาติดมานานแล้วครับ
ไอ้เหี้ยลืมใส่นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวลุงมึงพาแต่กูคุยนี่ลุงเข้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ลืมเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูในครกก่อนนี่นะฮะนี่ในครกเขาจะประมาณนี้
ลืมใส่มะเขือ
อันนี้คือตอนนี้
ใส่ทีหลังได้
ลุงไม่เคยตำที่ไหนมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อครับ
กินได้ใช่ไหม
โอ้โหสบาย
ลุงตอนนี้คือพูดง่ายกบตอนนี้มันก็ราคาถูกลงจะทำยังไงให้กบผมมันราคาสูงขึ้นนะลุง
เดี๋ยวปรับ
กบสูงอ่ะ
ครับ
ไม่ยากเลย
ทำไงครับ
ไปขายเป็นดาวอังคารนะ
จบไหม
ให้ผมเอากบไปขายบนดาวอังคาร
แล้วราคามันจะสูง
อันนี้สุ่มเสี่ยง
ก็มึงถามกูเองเนี่ย
ราคาไม่ดีเหมือนหมูไง ก็ได้เดี๋ยวลุงปรับราคาหน่อยนะ
เอาเถอะแค่ลุงมาเยี่ยมบอกกบกบก็แพงแล้วเชื่อดิ
นะ
ทุกอย่าง
มัวแต่คุยกันตอนนี้คือส้มตำกูเละหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูลุง
เดี๋ยวก่อน
ลุงเอาถั่วนี้ไม่ตำเหรอครับ
ตามที่
แล้วน้ำปรุงน้ำปลาอะไร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ถึง
ได้ทีละอย่าง
ใจเย็นๆดิ
คือสูตรของผมไม่เหมือนแม่ค้าทั่วไป
เอาเหรอ
ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ
ผมทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหรอก
นึกอะไรได้ก็ใส่นึกอะไรได้ก็ใส่
อันนี้ปลาร้าของเสียยีปลาร้าโลโซ
อ๋อ
ปลาโลโซ
ของใครนะ
โลโซ
โลโซ
เสกโลโซสักเพลงนี่ครับ
ของเสก
ลองสักเพลงนี้
สมสารสมสาร
ใจจะขาดแล้วเออ
เพลงอะไรครับเนี่ย
ก็เสกโลโซไง
ที่อะไรน่ะ
พี่เหลือเอาลูกน้องพี่ไอ้คนนั้นมาคุยดีกว่า รู้เรื่องกว่าเยอะ
เอาพี่กรณ์บ้านธาตุนะ
ว่าคุยกับกรบ้านธาตุน่าจะรู้เรื่อง
แล้วฮาด้วย อันนี้บางทีก็ไม่ฮาบางทีก็งัดกันอยู่งั้นอ่ะ
เหนื่อย
มะนาวมะนาว
มะนาว
มะนาวมะนาว
ชิมได้ยังชิมได้ยัง
ยังนี่มากอกด้วยเดี๋ยวไอ้เหี้ยใส่ทั้งลูกไม่ขวานเลยอ่ะโอ้โหขวานก็ไม่ทันโอ้โห
เอาก็ใส่ทั้งลูกเลย
เนี่ยกระโดดลงไปทัน
เดี๋ยวมะกอกจริงๆเขาต้องหั่นแล้วรู้ว่าฉีกแล้วก็
ไม่
ใส่
สูตรบ้านผมเขาไม่ต้อง
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่บ้านเขา
เดี๋ยวไม่ใช่หรอกไม่รู้มึงเชื่อคุณดิ
ไม่เขาไม่ฝาน
เขาไม่กวาดอ๋อแล้วแต่เขา
คือถ้าฝานมันจะฝาดจำไม่เลย
อ้าว
มะกอกเนี่ยถ้าตามส้มตำนะครับถ้าฝานสารมะกอกใส่เนี่ยจะฝาด
ท่านเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ ลืม
อยู่นครสวรรค์ครับ
โอ้แต่คนอีสาน
อ๋อไม่ใช่เกิดที่โคราชอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่เมียเขาคนอีสาน
แต่เมียคนอีสานเนี่ย
อ๋อได้เมียคนอีสาน
ครับ
เดี๋ยวนี่ชิมแล้วนะนี่ชิมแล้วนะ
ท่านครับช้อนเชิญอะไรก็มีทำไมท่านโสโครกขนาดนี้ครับ
เหมือนของธรรมดาเราอยู่บ้านๆจะไป
พี่เหลือครับอย่าไปพูดกับท่านถึงโซโครกอ่ะเรียกว่าสถุนดีกว่าครับ
เอามะนาวใส่เลยครับ
เอา
พอละสองซีบ
เอ้า
เปรี้ยวแล้ว
มะนาว
แล้วมันจะเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวดิมะนาวบ้านพ่อไม่เปรี้ยวเหรอ
จบไหม
ไม่น่าถามโอ้โหได้กลิ่นแล้วเปรี้ยวเลยนะครับเนี่ย
เห็นไหม
มะนาว
มะนาวอ่ะ
กลิ่นตัวท่านนะครับ
ออกงานกลางวันไงวันเนี้ย
อ๋อไปงานมาหลายงาน
ถอด
เดี๋ยว
เดี๋ยวไวเลสติด
ไวเลสไวเลสใจเย็นไวเลส
เอาไปต่อก่อนยังไม่น่าไปทักเขาอ่ะ
วันนี้ผมไปงานกลางวันมาครับพี่เหลือ แต่ว่าจริง ๆ ก็ไม่น่ารับหรอก
ทำไม
ไอ้เหี้ยงานกลางวันรับไปได้ 4,000 แบ่งกันทะเลาะกันที่ปั๊มเกี้ยวหมด 4,000
เอาชิมแล้ว
ไปช่วยเขา
ชิมแล้วชิมแล้วครับเป็นไงรสชาติ
เป็นไงครับ
ขาดเลย
ให้เหลือชิมด้วยว่าเป็นไงผ่านไหม
ยังไม่ผ่าน
เดี๋ยวเขายังไม่มั่นใจ
ยังเลยน้ำตาลใส่ไหมไม่เอาใช่ไหม
อ้าวเติมปลาร้าลงหน่อย
ต้องไปแดกแล้ว
น้ำตาลว่าลุง
ปลาร้าของใครเนี่ย
ของพี่เสกไง
ไม่ต้อง
น้ำตาลไม่ต้องนะ ของลุงเขาไม่ใส่น้ำตาล
คนดู เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาตอนที่เทใส่จานแล้วกันนะครับ
จานนี้เลยจานนี้เลย
ไม่อร่อยให้ถีบ
กูถีบก่อนได้ไหม
ถีบก่อนเลยเหรอ
ถีบก่อนเลย
ชิมก่อนดิ
ชิมก่อนดิ
กูถีบเป็นประกันได้เลยอ่ะ
ลองดู ไม่แน่ฝีมือการตำส้มตำแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนเข้ามาหาผมมาตำส้มตำให้ผมกินแม่ปองก็มาตำที่นี่แหละที่สมปองอ่ะ
แล้วอันนี้เราจะชิมใช่ไหม
อันนี้ใช่ครับเขาจะตักใส่จานแล้วเราจะไปนั่งทานพร้อมกันแล้วก็มีกบย่างเราด้วย
ฟ้า
โอ้ย นี่เป็นไง
จริงนะเนี่ย
เออเว้ย
น่ากิน
เฮ้ยนี่เป็นไง
เฮ้ยไม่ขี้เหร่นะหน้าตา
โอ้โหมะกอกยังเป็นก้อนอยู่เลย มะกอกยังเป็นก้อนอยู่เลยครับลุง
ก็ที่เขาบอกไม่อยากก็ฝานไม่ได้
อย่าไปฝานมัน
มันจะฝาด
เอาเป็นว่าตำส้มตำลุงเสร็จแล้วลุงเดี๋ยวไปนั่งทานแล้วก็ขออนุญาตคุยกับลุงนะครับ
ได้ครับ
ไปนั่งทานข้าวกัน
ลองดู
เสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่นะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้มะกอกอ้าวบีบแล้วเหรอฮะ
บีบแล้วบีบแล้ว
อ๋อบีบไปแล้วมะกอกบีบไปแล้ว
ก็พูดให้บีบก็เรียกก็ไม่บีบ
ไหนบอกไม่ให้ฝาน
จริงๆแล้วฝาน
ไม่ต้องฝานครับ
ฝานก็หมดเรื่อง
คือเวลานั้นมาแล้วก็เราจะมาแหวะเดี๋ยวน้ำในมะกอกมันจะไหลออกมา
มันจะหอมใช่ไหม
จะหอม
อันนี้วิเคราะห์มาแล้วทักษะ
วิเคราะห์มาแล้วฮะนี่
บรรยากาศดีมากเลย
นะ
ครับผม
แล้วถั่วนี่ห้ามไปตามก่อน
ทำไมฮะ
เพราะเวลากินแล้วมันจะไม่กรอบ
อ๋อ
มันจะไม่กรอบนะจำไว้เลย
ผมมีอันนี้ให้ด้วยปลาเผาปลาเผา
โอ้ปลาเผาอ่ะ
ครับ
นี่เผาเองใช่ไหม
ใช่ครับเผาเองนี่ปลาอยู่นี่เลย
เอาไว้7 วันยัง
ทำไมต้องไว้7 วันครับ
เอาก็ปลาเผาพอ7 วันแล้วก็เผา
สักทีดิ
เอาสักทีดิ
ขยันยังเลยมุกเงียบ
ถ้าไปนั่งฝั่งนู้นโดน
ปลาเผาครับปลาเผาเฮ้ยกบอ่ะอ้าว
เหลือกบที่เราไปจับมาตั้งแต่แรกๆอะนะ
ตะกอนมาเอากบเอากบ
ครับ
ฮะ
โอ้
อะไรนะพูดอะไรพี่
อะไรนะ
ร้องอีครับ
ฮะ
ร้องอีครับ
ยังก็
ทั้งห้องครับ
อะไรร้อง
กบมันร้องอยู่
กำลังฮ้อนๆคือกำลังร้อนๆเลย
โอ้กูรู้ว่ากบมันร้องอยู่
มันมีซ้ำนี่วะ
โอ้แองยากเลยครับ
อะไรนะ
กำลังย่างอยู่
ยากอยู่
เอาย่างเสร็จแล้วค่อยเอามาเรื่อยๆเด้อ
ครับผม
เฮ้ยพี่คุยเขารู้เรื่องเหรอ
รู้
เพราะอะไรอยู่ด้วยกันนาน
อยู่ด้วยกันนาน
บางวันเนี่ยบางวันก็เขาก็พูดชัดเหลือก็พูดแบบนี้
กูก็เอาแอ
เขาสลับสับเปลี่ยน
กินกบเยอะ
กินกบเยอะ
นี่กบนี่เอามาให้ดูก่อน
แต่รู้เมื่อกี้พูดชัดขึ้นนะเนี่ย
กินกบเยอะแล้วพูดไม่ชัด นี่วันนี้เอาตัวประมาณนี้ให้ลุงนะปกติคนอื่นมาก็จะได้ตัวใหญ่หน่อย
อ๋อ
ลอง
เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ต้องกินตัวเล็กๆกัน
กินอย่างนี้กินอย่างนี้
แบ่งกัน
มาจานมาจานมา
เดี๋ยวกินกันเดี๋ยวกินกระบุดกินกระบุด
กินด้วยกันกินด้วยกัน
กินเลยเอาเลย
โบราณเขาบอกว่า เด็กก็ต้องกินช่วงขาช่วงล่างให้ผู้ใหญ่กินในตะโพก
สะดุดก็ไม่น่าพูด
ทำไมอะครับเพราะว่าอะไร
กินแล้วปัญญามันจะดี
นี่มันจริงป่ะ
จริง
แล้วกินมาเยอะยังเรากินมาทั้งชีวิตแล้วไหม
เพิ่งจะกินนี่แหละ
ไม่กล้าออกตัว
เดี๋ยว
ไอ้แต้ม
อะไรเนี่ย
สีสันของ
สีสันเหรอ
สุดยอด
ไม่
ต้องอย่างนี้
ทำไมไม่ให้ใครจับไว้อะไม่ให้ใครดักไว้ก็ได้
พบบ้านนอกไงคือ
นี่กบนะ
มึงอยากให้กูจับทำไม เนี่ยระหว่างถ้าจะให้กูไล่หมาก่อนไล่พวกมึงเนี่ยกูไล่พวกมึงก่อน
มากับลุงจ้ะ
เอามากับลุงขอโทษครับลุง
เป็นไงรสชาติลุง
อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวนี้ลองส้มตำเลย
ผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ
ให้พี่เหลือชิมก่อน
ขอลองดูนะลุงนะ
แล้วพูดจากความรู้สึกจริงๆเอาจริงๆไม่มุกไม่อะไรทั้งนั้น
ทำไมอาการมันออกอาการงี้วะ
ฮะ
มันเบ็ดไง
จากที่ผมดูแล้วนะ
ครับ
เป็นไง
ใช้ได้ ใช้ได้ตำกินเองได้ตำขายอย่า
ทำขายไม่ได้
ตำขายยังไม่ได้
นี่ตำครั้งแรก
แต่สีมันก็ดูโอเคนะ
มันดูน่ากินอ่ะ
ไม่คืออย่างผมคนเดียวผมอาจจะเป็นรสชาติที่แบบอีสานพวกคนอื่นเขาอาจจะแบบชอบก็ได้
ลองดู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 
ผมขอแล้วกัน
คือพูดง่าย
มันจืดไหม
ส้มตำเนี่ย
เยอะๆเยอะ
ลองเยอะๆเลยอ่ะ
เยอะๆเลย
กูเห็นพี่เหลือกินไปเมื่อกี้สำลักแทบตาย
กูก็ดึงเข้าซะเยอะ
ได้ไหม
อยากเข้าข้างกันนะ
เออ
โอเคนะ
เดี๋ยวกูขอพี่กรณ์หน่อยพี่กรณ์มาชิมส้มตำหน่อย
มันอ่อน
มันลองชิม
ลองชิมแล้วอธิบาย
อธิบายว่ารสชาติเป็นยังไงพี่กรณ์
อธิบาย
เอาความจริงเลยไม่ต้องเกรงใจใคร
ครับ
แล้วพูดไป
อธิบาย
พูดมันอังแบบนี้อังแบบแอะองแอะเอาไม่เอาอำ
แสบบ่แสบบ่
แอบแอบ
แอบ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 
ร้องเป็นกบเลย
เดี๋ยว
แอบแอบ
แอบแอบเออจะได้จะได้โอ้
แอมแอบ
เล่นมุกสนุกได้ไง
อ้าวไปปิ้งกบปิ้งกบ
ไม่เมียกูตำมันจะไม่อร่อยอย่างนี้เลย
นี่
ใครมาที่เนี่ยต้องมากินกบกับส้มตำกบกับส้มตำมันเข้ากันแล้วของปิ้งของย่างนี่ปลาเผาก็ได้ปลาเผา
ปลาเผาก็ได้
แต่ว่าจริงเราอยากโชว์กบ
แล้วไอ้ใบมะกรูดเอามาทำไม
ใบมะกรูดเนี่ยคือกูเอามาไว้ให้มึงถามมึงจะถามอะไรไหมบางครั้งอันที่มันติดมามึงก็ไม่ต้องถาม
กัน
ไม่เอามาไม่กินปลาร้าไม่กินจริง
เอาไม่กินปลาร้า
ไม่กินปลาร้า
นี่ไงมึงต้องถึงเป็นแบบนี้ไงถ้ามึงกินมึงเจริญก้าวหน้าแล้วแบบมึงไม่กินปลาร้าไง
นี่ไงพวกมึงกินถึงได้เป็นกันอย่างนี้ไง
ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะคณะนี้ตลกเขาเรียกตลกคณะเหยินสกอร์เปียน
ใช่ครับ
ใช่ไหมโดยมีจริงๆแล้วชื่อ
ลุงตู่
ลุง
นายเยาอ่ะ
นะชื่อว่าอะไรจริงๆชื่อพี่เยาเหรอ
พี่เยา
พี่เยาใช่ไหมด้วยลักษณะหน้าตาคล้ายคลึงกับผู้นำบ้านเราเนาะ
ครับ
ท่านนายกบ้านเรามีคนจำได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
คือจำได้ในลักษณะของเป็นภาพของลุงตู่
ผู้นำ
เป็นผู้นำแต่ว่าในภาพของพี่เยาจริงๆอ่ะ เคยมีไหมไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมอะไรอย่างเงี้ย
คนส่วนใหญ่นึกว่าจริง
นึกว่าจริง
แหมก็เล่นใส่ชุดเสมือนขนาดนี้
แต่
คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่เหลือเมื่อก่อนย้อนไปหน่อยเนี่ยนายยาวเขาจะแต่งชุดสูทแล้วผมก็จะยาวแล้วก็จะเหมือนมากกว่านี้
อ๋อ
ทีนี้แกไปตัดผมไง
มีเรื่องเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเล่นคาเฟ่ตอนสมัย5 ปีที่แล้วได้ เล่นที่ธนบุรี
ครับ
ชั้น3ธนบุรีข้างล่างมันไม่มีละพอเล่นลงมาคนเมาเดินมาหาเลยพี่ เดินมาหาลุงนะ ค้ำคอเลยมึงไอ้ตู้เขาจะต่อยอย่างเงี้ยพี่นี่เรื่องจริงค้ำอย่างนี้เลยพวกผมก็กระโดดขวางกันเฮ้ยไม่ใช่นี่ตัวปลอมเมา
โอ้
จริงถึงขนาดนั้นพวกผมก็กระโดดขวางไม่ใช่ไม่ใช่พี่นี่คือตลกแล้วเขาก็เข้าใจว่าตลกก็เคลียร์กันไปนั่นเขาบอกอ๋อเขาหยอกแต่หยอกมันหยอกจริงจัง
มาหยอกแล้วก็หยอกไม่ได้มันคือถ้าเกิดเราไม่คิดว่าเราเป็นศิลปินเป็นอะไรถ้าเราสวนไปมันก็เดี๋ยวมันก็
ปังก็
ดังไปอีกใช่ไหม เราก็ไม่อยาก
ลงไปต่อยคนเข้า
เดี๋ยวหาเป็นนักลงนักเลงบางทีข่าวมันก็ลง
สวนแล้วก็เงื้อมือมาถอย4 ก้าว ต้องโดดไปขวาง
โดดขวางกันไม่ได้จริงๆเขาก็หยอกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงตรงนั้นน่ะ
คืออารมณ์คนเมาอ่ะมันไม่รู้ว่าหยอกหรือเปล่าไง
เราเป็นศิลปินตลกใครอยากหยอกหยอกเล่นได้เล่นได้พวกเราแต่บางครั้งก็อย่าหนักอย่าหยอกอย่าหยอกกันแรง
บางทีโดนดอกกุหลาบขว้างทั้งพวงเป็นหอบอย่างเงี้ย
ประเพณีโยนบัวที่บางพลีสมุทรปราการ เขาก็เชิญพวกผมเนี่ยไปกันเลยไปนี่เขาแต่งตัวเป็นครูปรีชาใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นครูปรีชา
น้ำกู
รู้ว่าอะไรผมนึกว่าไอ้พูด
แล้วแต่งตัวเป็นครูปรีชานี่ก็แต่งตัวเป็นลุง ประเพณีโยนบัวเขาต้องขึ้นเรือไปใช่ไหมครับขึ้นเรือไปแล้วก็ล่องไปล่องไปแล้วเขาก็จะโยนบัวใส่กันโยนบัวใส่เรือ
คือการโยนไม่ต้องโยนอย่างนี้
โยนอย่างนี้แต่พอเจอลุงเขาไม่โยนกันอย่างนี้
เขาโยนยังไง
เขาอย่างนี้
แล้วมีเครื่องด้วยดิน
หลบนี่หลบ พูดเรื่องจริง
หลบหน้านี่เต็มเลยสองคนนี้
ผมมาเต็มไปหมดแล้วผมต้องคอยบังกันอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ แล้วอาชีพตลกพวกเราอ่ะคือบางทีมันเหมือนการลงทุนนะลงทุนอะไรลงทุนถ้าเกิดว่าพวกเราเล่นออกไปแล้วมีรอยยิ้มตอบรับเข้ามามีเสียงหัวเราะตอบรับเข้ามาเนี่ยมัน
มีความสุข
กำไรแล้วมันคือกำไร
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างที่เรานี่คืออาจจะมีโดนบ้างในลักษณะแบบนี้แต่ว่าก็คงจะไม่ท้อหรอกนะ
ไม่ท้อ
เดี๋ยวไปเจอกับพี่เยาเนี่ยตอนไหนที่เอาพี่เยามาเล่นตลกด้วย
ก็ตอน10 สิงหานะ
10 สิงหา
10 สิงหาเลยที่เจอกันวันแรกเลยที่ดำเนิน
อ๋อดำเนินสะดวกเหรอ
ใช่มีคนก็ติดต่อมาผมก็เลยมานี่มาเจอกันที่นี่นะมาเจอกันพอมาเจอกันผมก็มันไม่เหมือนลุงอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันเต็มหมด
มันไม่เหมือนลุงมันไม่เหมือนลุง
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนผมมองไงก็ไม่เหมือน
แล้วไปทำยังไงให้เหมือน
ก็ลองแต่งตัวเข้าไปเอาพ็อปเนี่ยแต่งเข้าไปใส่ชุดนี้เข้าไปเอาหมวกใส่เอาชุดนี้ใส่เข้าไปมันคือเว้ย
ไหนลองหยิบเสื้อเข้ามาเลยดิ
เอาพี่ลองให้ถอดหมวกก่อนลองถอดหมวกก่อนโทษ
ถอดหมวกแล้วพี่
ลองถอดเอาพี่ว่าเหมือนไหม
ถ้าถอดหมวกแล้วมองอย่างนี้เหรอ
เอาพี่ดูดิมันก็50เดี๋ยวก็อย่า
ถอดหมวก ก็
ไม่เท่าไหร่นะ
50 50
ก็มี50 50อ่ะ
มีเขา
คล้าย50 50
แต่คนต้องสงสัย
ไหนลองใส่หมวก
ใส่หมวกเข้าไปดิ
ใส่หมวกเมื่อกี้50 50ใส่หมวกเข้าไป
เริ่มอ่ะพี่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ละ
อันนี้ประมาณ
อ่ะเหมือน
60 60 70%
60 70
70%
ใช่
ไหนลองคลุมดิทีนี้
ลงคลุมเสื้อ
ลองคลุมเสื้อสิ
ลองเข้าไป
คลุมเสื้อปั๊บเขาให้
นั่นนะพี่มา
ปั๊บ
มันก็ค่อยๆเพิ่มลองดู
ปั๊บ โอ้โหชัดเจนเลย
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้คนยังไม่แน่ใจนะว่าใช่เปล่ามันมีพิสูจน์ได้อีกเดี๋ยวลองพิสูจน์ให้
ท่านครับ ลองชี้เลยนะครับ ยิ้มนิดยิ้มนิด ยักคิ้วหน่อยดิ ชัดไหม
ชัดอ่ะ
ลองพูดหน่อยลองพูดสักนิดสวัสดีพี่น้อง
ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านสบายดีนะ
ใช่ไหมมันก็ต้องค่อยๆ
ใช่เนาะแสดงว่าพี่เยาเนี่ยก็ต้องเป็นแฟนคลับของลุงใช่ไหม
ก็เป็น
ก็ต้องดูลักษณะว่าการที่จะเอาไปแสดงเอาไปเล่นลักษณะแบบไหนก็ต้องแกะให้เหมือน
จริงๆแล้วพี่เหลือ
ต้องแกะ
อย่างนายเยาเนี่ยเขาหน้าเหมือนหุ่นเหมือนจริงๆแล้วบุคลิกไม่ต้องเรียนแบบบางทีแกก็เหมือนนะ
แล้วมาเล่นที่จับเข่าคุยมาอีกประมาณ 3-4 วัน
3 วัน
มาเล่นที่ร้านอาหารจับเข่าคุยไม่รู้ใครไปถ่ายคลิปพี่เราก็เล่นหน้าเวทีเมื่อก่อนผมไม่รู้ไงเรื่องโซเชียลเราไม่รู้เขาก็ไปถ่ายแล้วเขาไปลงเสร็จมันดังเว้ย ผมก็เฮ้ยมันดังได้ไงวะแล้วมีคนคอมเมนต์ว่ามึงคณะมึงไม่เกิน3 วัน
เขาเขียนนี้เขาเขียน
ว่า
ในเฟซว่ามาอย่างเหมือนไม่เกิน3 วันโดนอุ้ม ว่างี้
คอมเมนต์นี่เยอะมาก
แต่วันนั้นผมใส่ชุดทหารแล้ว ใส่ชุดแต่ว่าเป็นชุดทหารแบบเก่าอ่ะแบบชุดทหารฝึกอ่ะ ไม่ใช่ใส่สีเขียวนี่แต่ว่าใส่หมวกใส่อะไรเต็มยศเลย ขึ้นไปบนเวที แล้ววันนี้คนเขาถ่ายรูปแล้วก็ไปลงโซเชียลลงไอ้อะไรลงเฟซอ่ะ ทีนี้มันก็แชร์คนนั้นแชร์ทีนี้ ผมมาเปิดไลน์ส่งมาให้ผมดูเอ้า
เพื่อนส่งมา
เต็มเลย
เพื่อนส่งมาว่าไงนะเพื่อนส่งมาว่าไงส่งไลน์มาว่า
มันบอกว่ามึงระวังนะ มึงไม่รอดแน่เขาว่างี้
แต่คอมเมนต์นี่เยอะมาก
เยอะมากเลย
ที่ทุกคลิปเลยจะมีคณะนี้ยังอยู่รอดอยู่ไหม เนี่ย
แต่ว่าไอ้เดี๋ยวมันก็ฉลาดนะพอลงเหมือนเข้ามันก็ส่งคนไปขอเขานะ
ผมขอ
ที่สำนักนายกอ่ะ
ผมส่งคนไปขอลุงตู่เลยนะ
เหรอ
ตอนนี้2 เดือนแล้ว
แล้วท่านว่าไง
ไอ้คนขออนุญาตยังไม่กลับมาเลยนะ
พี่ไปไหม
ไปขอให้ผมหน่อยเดี๋ยวพี่
ไปไหมไปขอให้หน่อยดิ
กูว่าพวกมึงไม่ต้องเข้ามาอีกก็ได้นะ กูก็เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ย
ไปตามไอ้คนนั้นก็ได้ที่ไปขอ
จริงๆลุงเขารู้ว่าพวกเราเป็นตลกล้อการเมืองแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เคยแซวมาเลยเขาบอกว่าให้แต่งชุดให้สะอาดหน่อยอย่าหมองอย่าโทรม
โอ้
นี่ก็โอเคนะดูดีเลยนะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนหมอง
ก่อนมันชุดมันเก่าไงผมไม่กล้าเล่นไม่กล้าใส่ก็เลย
ชุดเก่าหรือว่าเราโสโครกเองหรือว่า
ไม่ชุดเก่าดิ
ลายเก่าอ่ะ
ลายเก่าอ่ะแบบชุดฝึกอะมันมีอีกลายหนึ่ง แต่อันเนี้ยชุดที่เขาใส่กัน
ดีหน่อย
ทั่วๆไป
ต่อหน้ารัฐมนตรีพี่หลายๆท่าน
พรรคพลังประชารัฐไปเล่นมาแล้ว
แล้วคนเขาบอกโคตรเหมือนบางคนบอกมึงเหมือนจริงๆ
หน้าเวทีพูดฮามากไปเลยโอ้ไอ้เฮียนี่เหมือนเนาะเรานั่งคุยกันเองแต่เราได้ยิน
ไม่แต่ผมเดินผ่านไปเนี่ยเปิดหวอไปเนี่ย
เปิดหวอ
ผ่าวงไปเนี่ย มันก็มันแบบแม่เย็ดเหมือนที่ไหนว่า ขอโทษนะนี่เขาพูดจริง
ๆธรรมดามันเป็นคำอุทานของคน
ถ้าเกิดนึกถึงนายกประยุทธ์ก็ต้องเขาคนแรก
เลยเขาคนแรกเลย
ใครอยากจะได้นายกล้อเลียนต้องนึกถึงเขาคนแรก
ใช่
โอ้โหวันนี้นะครับผมได้มานั่งเปิดใจลุงนะครับ
ธรรมชาติ
ก็ลุงพูดให้ฟังเนาะ
ครับ
ก็ลุงพูดเองนะทุกอย่างก็ลุงก็รับผิดชอบด้วยนะถ้าเกิดว่ามีอะไรเข้ามาลุงดูผมด้วยนะ
ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ไปถ่ายรูปแล้วทำป้าย inkjet มาติด
ทำ inkjet เลยใหญ่ๆเลย
ใหญ่เลยเอารูปลุง
ตรงทางเข้าเนี่ย
ทางเข้าเนี่ยก็ได้
ให้กูอยู่ของกูเถอะให้กูอยู่
เอาเหลือผมก็เลยจะพูดว่าถ้าทำอย่างนั้นไม่เกิน 3-4 วัน
ดัง
เจริญ
เจริญไหนทหารเต็มเถียงหน้าหมด
ธรรมดาธรรมดาอ่ะเอางี้ได้ไหมวันหน้ามาเล่นตลกให้กบผมดูหน่อยได้ไหม
ให้ใครดูนะ
ยี่บ้า
ให้ใครนะ
กบ
กบหมายถึงว่าไอ้กบ
ไม่ใช่ไอ้กบคือกบเนี่ยกบย่างพวกเนี่ยกบเนี่ยคือกบมันจะอยู่รอบๆเถียงนาแถวๆนี้ไง
กบเครียด
กบมันไม่ค่อยร้องช่วงนี้มันไม่ค่อยปี้กันแล้วมันไม่ค่อยได้ลูกไง
ในฐานะนับถือนะหัวหน้านะสมองมึงไปแล้วล่ะ
เอาไปตรงนี้กบที่นี่แสนรู้ทุกตัวรูปหลังได้จับได้พูดคุยได้ทุกวันกูอยู่กับกบแล้ว
เอาแล้วแดกมันเนี่ยไม่ต้องสารเลยกบคุยได้นะ
ไอ้ที่อยู่รอบเถียงนาเนี่ยคือไม่กินกินเฉพาะอยู่ในกระชัง
อ๋อ
ตัวไหนฉลาดไม่กิน
ใช่
ได้
เดี๋ยวพี่โทรไปแล้วก็บอกได้วันคิววันไหนก็มาเล่นตลกให้กบพี่ดู
อีกนานเชื่อสิครับ
ทำไม
คิวอีกนาน
เพราะอะไร
ติดงานยาวเลย
ไม่กูไม่มา จะบ้าหรือเปล่าพี่เหลือ
ได้ยังไง
เมื่อกี้ลูกน้องพี่ชื่ออะไร
ร้องเพลง
เมื่อกี้ชื่ออะไร
ตอนมันพาดตะกอนมาเนี่ยมาเนี่ย
นี่เหรอร้องเพลงกบฟังเหรอ
แต่
อันนี้คือตะกอนเนี่ยเอามาร้องเพลงให้กบฟัง คนนี้คือแผนกร้องเพลงให้กบฟังอย่างเดียวเลย
หาไหมหาไหมหาไหมลองดู
เขาร้องไม่หาแต่เขาร้องเพลงดีมากมาอีกแล้วครับกบย่างกบย่าง เฮ้ยก่อน
นี่ส่งไปรายการอะไรมั้งเนี่ย
ยังไม่ได้ไปรายการไหนครับคือส่วนมากอยู่นี่แหละ ส่วนมากก็จะอยู่กับ
เขาเคยส่งไปรายการแล้วก็หลุดทั้งคู่อ่ะทั้งลูกพี่ลูกน้อง
ว่าจะส่งไปศึกวันดวลเพลงอยู่
โอ้โห โอ้อย่าไป
ยังไม่
ต้องฟังแล้วแหละก็ต้องฟังกันแล้วแหละ
คุยกันคุยกับ
มีอะไรถามเลยมีถามอะไรมีอะไรถามนายก
อยากถามอะไรลุงถามไปเนี่ย
อ่านว่าบางองค์อึ้งไอ้บางไงครับ
อะไรนะ
ฮะองค์อึ้งครับ
อ๋อคนละครึ่ง
รู้แล้ว
เริ่มแล้ว
คนละครึ่งได้วันไหนเมื่อกี้โดนเมื่อกี้ตบปากไป3 ที 4 ทีเริ่มรู้เรื่องเลยเมื่อกี้รู้เรื่องเลย
คนละครึ่งกุมภา
คนละครึ่งกุมภา
กุมภาครับ
กุมภาเดี๋ยวไปลงทะเบียนได้เลย
เอาถามต่อ
นะ
ผมก็รอไง
ทำไมตอนแรกบอกเมษาทำไมตอนนี้เลื่อนมาเป็นกุมภา
ต้องเลื่อนให้เร็วนะเพราะว่าประชาชนเดือดร้อน
ประชาชนคนเดียวเหรอ
ทั้งประเทศ
แล้วใครเดือดร้อนอีก
โอ้กูก็เดือดร้อน กูอยากให้ได้เร็วๆเนี่ย
ถามอีก
วันหน้ามาเล่นตลก
ได้
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่เยาขอบคุณน้องเหยินขอบคุณพี่แพทย์ขอบคุณ หมอปลาหรือว่า
หมอปวกจัน
หมอปวกทุกคนก็คือทำช่อง YouTube
มีก็อยู่ของผมช่องเดียวเหยินสกอร์เปียน
เหยินสกอร์เปียนนะครับ
โอ้ตอนนี้ทำรายได้ทำมา3 ปีรายได้
บอกเข้าไปกี่เหรียญ
ได้
แล้วกี่เหรียญ
กี่เหรียญแล้วบอกเข้าไป
สบายอยู่กันสบายแล้ว
กี่เหรียญบอกเข้าไปจักรจันทร์
หมื่นกี่แสนเหรียญ
โอ้ประมาณ10 กว่าเหรียญนะมั้งแบ่งกันไม่ได้ตอนนี้ถอนไม่ออก
ไอ้เหี้ยมันต้องได้100 เหรียญก่อนมันถึงให้โอน
มันไม่ให้ไอ้เหี้ยได้10 20 เหรียญ
เบิกไม่ได้
พูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วไอ้10 เหรียญน่ะ
เอาทุกคนบอกไปเลยบอกมาจากช่องเหลือเฟือ Channel ไปตามเหยินสกอร์เปียนด้วยนะครับ
ครับผม
ทั้ง YouTube ทั้งเพจเลย
ทั้งเพจด้วย
นะ
ฝากเหยินสกอร์เปียนแล้วก็เพจเหยินสกอร์เปียนด้วยนะครับช่องเหลือเฟือนะครับ รักทุกคนนะครับ FC
โอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะจ้างตลกคณะเหยินสกอร์เปียนมาเล่นที่ทุ่งนานี่แหละผมจะเอามาเล่นให้กบดูครับ กบมันเครียดนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับเด้อ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนเด้อขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครับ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 
บ๊ายบายครับ